สวัสดีครับผม ช่องพ่อหลอดลู่ลำเพลิน OFFlCAL ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ เมื่อคืนนี้ก็ได้ปล่อยเวทีให้พี่น้องเบิ่งเต็มที่แล้วครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ตกแฮงดอก ตกค่อยๆ คาดว่าออกมื้อนี้แหละครับ พายุ มื้อนี้ก็สิออกแล้วครับ คาดว่ามื้อนี้ก็จะออกแล้ว เตรียมเก็บเวทีแล้วครับ รถสแตนด์บายแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับก่อน อันนี้เป็นช่วงที่ไม่เล่นไฟครับ ครับ ช่วงที่เราไม่เล่นไฟนะครับ เป็นเวทีช่วงที่เราไม่ได้เล่นไฟครับ นี่พี่น้องเบิ่งโฉมบัดทีนี้พี่น้อง ดูโฉมเขาครับ ข้างหลังนี้เราจะเป็นจอ LED ทั้งหมด เป็นฝาทึบเลยครับผม ข้างหลังนี่จะเป็นฝาทึบของจอ LED ครับ นี่ก็ LED ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นตู้ลำโพง เป็นรถลำโพงครับ นี่ครับ นี่แหละครับผม โฉมของเวทีปีนี้ครับ เราต้องดูใส่ไฟครับ ต้องเบิ่งใส่ไฟ ถ้าบ่เบิ่งใส่ไฟนี่ มันก็อยู่ส่ำนี่แหละ แต่ว่าถ้าเปิดไฟออกทั้งหมด คืออะไรนะ ครับ เวทีปีนี้ใช้กราฟิกครับ เวทีปีนี้เพิ่นสิเน้นทางกราฟิกหลายกว่า เวทีปีนี้จะเน้นมาที่ทางกราฟิกครับ จะเน้นมาที่กราฟิกมากกว่า บรรยากาศเช้าๆ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง เอิ้นว่าจั่งใดเกาะ สวัสดีครับ ด้านข้าง เก็บภาพบรรยากาศครับ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวไล่ภาพให้พี่น้องฟัง เนี่ย ครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ กับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ครับ เนี่ยครับ เวทีปีนี้ เวทีปีนี้ครับผม เน้นที่กราฟิกครับ งานโชว์ นี่เป็นสไตล์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สไตล์สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ลำเพลินโชว์จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นำมาฝากพี่น้องภาพเช้าๆ ครับ ตอนเช้าๆ ครับ บรรยากาศ นี่ บรรยากาศ <coughs> สวยงามครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เวทีใหม่ยิ่งใหญ่อลังการ หายห่วงแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ FC ครับผม เห็นเวทีสดๆ เห็นเวทีใหม่ๆ หมาดๆ ครับ เห็นกันจะๆ แล้วครับ บัดทีนี้ครับ ก่อนที่ช่างเขาจะเก็บนะครับ ก่อนที่ช่างจะเก็บเวที วันนี้ย้ายไปที่สนามกีฬากลางครับ ช่างจะได้ย้ายไปสนามกีฬากลางแล้ว ขี้ฟ้ายับขึ้นแล้วครับ เริ่มสิสว่างแล้วครับ ฝากพี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ <coughs> สวยงามคักเมื่อคืนนี้ งานโชว์แต่ละงานครับ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็ฟ้าวๆ เข้ากลุ่มกันได้เลยครับ มื้ออื่นแล้วครับ มื้ออื่นแล้วครับ ก็สิได้เบิ่งได้ชมกับผลงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เบิ่งไปแล้วครับ บัดนี้สิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทำการแสดงมื้ออื่นครับพี่น้อง เบิ่งกันครับ ผลงานด้านหน้าเวที งานโชว์ต่างๆ เมื่อคืนนี้ให้เบิ่งเฉพาะช็อปๆ ก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้เป็นโชว์ไม่กี่โชว์ครับ จะเป็นมีเพลงชีวิตหมอลำบ้าง แล้วก็เพลงอ๋อมแอ๋ม เพลงบอสโจ โชว์อื่นๆ ยังไม่ให้ดูครับ มันยังมีโชว์เด็ดๆ กว่านั้นอีกมากครับ มีโชว์เด็ดๆ กว่านั้นมาก แต่ปีนี้การันตีได้เลยว่าโชว์แต่ละโชว์มันสุดยอดอลังการ ยังมีโชว์ของ โอ้ หลายคนครับ หลายคน ไม่ว่าจะเป็นโชว์ของน้องเอมมี่ น้องปันปัน สุดสายใย โชว์ใหญ่ๆ ยังมีอีกหลายโชว์ด้วยกันครับ โชว์น้องฝ้ายนิรุบลครับ โชว์ โอ้ย หลาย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  ยังมีหลายๆ โชว์ครับพี่น้อง จะมีกันอีกหลายโชว์ครับที่ต้องมานำเสนอให้กับพี่น้องได้เบิ่งกันครับ สำหรับมื้ออื่นครับ วันที่ 24 ก็อย่าลืมครับ มาให้กำลังใจกันครับ ผลงานด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้การันตียังไง เมื่อคืนนี้ช็อปๆ ไปแล้ว แค่สามโชว์ครับ มื้ออื่นนี่พ้อกันแน่นอนครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากลุ่มเร็วๆ ครับพี่น้อง เข้ากลุ่มเร็วๆ ครับ เดี๋ยวพบกัน ได้เบิ่งกันแบบเต็มอกเต็มใจ บัตรหน้างาน 150 บาทครับพี่น้อง อย่าลืมครับ เข้ากลุ่มกัน บัตรหน้างาน 150 บาทเท่านั้นเองครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ